นี้นะครับนะเป็นการแสดงเพลงลอยอ่าลำลอยเอ่อเพลงลำตัดเป็นแล้วก็ในในสาขาในเวอร์ชั่นของเพลงลอยนะครับนะก็จะเป็นการแสดงของศิลปะพื้นบ้านของทางภาคกลางนะครับนะภาคกลางก็วันนี้ตั้งใจนำเสนอให้กับผู้เกษียณอายุราชการแล้วก็คุณครูนะครับเพื่อนครูนะครับเพื่อนผู้บริหารนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ พร้อมยังครับ นักแสดงพร้อมยังครับเครื่องดนตรีพร้อมนะครับพร้อมฝั่งนี้พร้อมครับโฉนดอยู่ไหนครับ อ๋อโฉนดอยู่อยู่สองฝั่งแล้วนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วขอเชิญขอเสียงปรบมือให้กับพวกผมหน่อยครับ
อะไรนะ ดวงจันทร์วันเพ็ญ ลอยเด่นนภา ส่องแสงลงมาชื่นอุราเพลินตาหน้าชม จักรจันทร์เรไร ก้องไผ่เสียงระงม หนาวรักหนาวลมมาละนองฉันจึงระทมตรงใจ ดวงจันทร์วันเพ็ญ ลอยเด่นนภา ส่องแสงลงมาชื่นอุราเปิดตาหน้าชม จักรจันทร์เรไร ก้องไผ่เสียงระงม หนาวรักหนาวลมละนอฉันจึงระทมตรงใจ โอเคขอบคุณครับดนตรี มาในงานวันนี้เปรมปีสุขสันต์ พวกเรา มาร่วมกันชาวขาวแดงประจันตราชบำรุง มุทิตาจิตผู้เกษียณภาคเพียรและหมายพดุง ชื่อเสียงเฟื่องฟุ้งละนอผู้พดุงการศึกษาไทย ดวงจันทร์วันเพ็ญ ลอยเด่นนภาต้องแสงลงมาชื่อนุราเพิ่มตาหน้าชม จักรจันทร์เรไร ก้องไผ่เสียงระงม หนาวรักหนาวลมละนอฉันจึงระทมตรงใจ
สาวอักษรทับแก้ว เสียงเจยแจ้วแววดัง มาพร้อมถุงขนมปัง
แถมให้ตังนักเรียนเป็นประจำ
คือครูพัฒนา อ้าว
พี่
ฮะ
คือใครนะ
หลายคนครูพัฒนาไงเห็นแกแจกตังค์เด็กอยู่
อันนั้นนักบอล
อ้าว เฮ้ย
ป้ายป้ายเขาเขียนไว้
มีอีกคนนึง
อ่ะ
มีขนมปังเวลาหิวก็ได้กิน
ใช่โอเค
เอ้ย เอาใหม่สาวอักษรทับแก้ว เสียงเจอแจ้วแววดัง มาพร้อมถุงขนมปังให้สตังค์นักเรียนเป็นประจำคือคุณครูพัฒนา หน้าตาก็ามคำว่าลีเด่นชวนฟังละเนาะคือคำว่าโอเคไง
ดวงจันทร์วันเพ็ญ ลอยเด่นนภาส่องแสงลงมาชื่อสุราเปิดตาหน้าชม จักรจันทร์เรไร ก้องไผ่เสียงระงม หนาวรักหนาวลมละนอแต่ละสมสมใจ
อ่ะขอหนูหน่อยละกันนะคะ
อ่า
มีเรื่องจะบอกให้ฟังเหมือนกัน
อ่ะ เอาว่า
พลังงานทดแทน นึกออกไหมคะว่าใคร
แล้วก็พูดถึงใครล่ะ
เอ้า ขอเริ่มใหม่ละกันค่ะ พลังงานทดแทน ห่วงในทรัพยากร ท่านคอยเตือนพร่ำสอนหลอดนีออนหลอด แอล อี ดี ท่านทำให้เห็น คือครูเบญจมาศคนนี้ เรียนรู้อย่างดีละเนอ วิธีใช้น้ำใช้ไฟ
ดวงจันทร์วันเพ็ญ ลอยเด่นนภาส่องแสงลงมา
ชื่อสุราเพลินตาหน้าชม อาจารย์กระจันเตไร เล่าไปเสียงระงม หนาวรักหนาวลมละนอมันจึงระทมตรงใจ
มาถึงหมวดผมบ้างครับนี่ดีเหมือนกัน ขออนุญาตดูเนื้อนะครับ นาฏศิลป์อ่อนช้อย ท่านเรียงร้อยสร้างสรรค์ คือครู นักปั้นเป็นแม่ดันให้สร้างสรรค์ผลงาน ท่านคอยคิดค้นผลิตคนเพื่อสืบสาน งานศิลป์สำราญละนอครูกาญจนานาฏศิลป์ไทย จันทร์วันเพ็ญ ลอยเด่นนภา ส่องแสงลงมาสู่เพิ่นตาหน้าชม จักรจันทร์เลไล ก้องไผ่เสียงละงอน สาวชมละนอ ตรงใจ คนนี้ทีเด็ดครับคนนี้ทีเด็ดครับ
ตามหนูบ้างนะ คุณนาสำรวย ผู้ช่วยการงานท่านเป็น นักการช่วยประสานงานดูแลรักษา งานซ่อมบำรุง ไปมุ่งแก้ปัญหา เร่งรุดพัฒนาละเนาะ ก้าวหน้าก้าวไกล
ลอยเด่นนภา ส่องแสงลงมาชื่อสุรา ตาหน้าชม จักรจันทร์เลไล ต้องภัยเสียงระงม ขอทุกท่านจงมีสุขนะ ในทุกทุกวัน จิตใจ ชื่นบานสุขสำราญมั่งมีเงินทอง ให้ผู้เกษียณทุกท่าน นั้นถูกรางวัลที่สอง
เฮ้ยรางวัลที่หนึ่งเหรอพี่
นฤชิตรางวัลที่หนึ่งหกล้าน
ที่หนึ่งต้องอยู่กับพวกผม
อ่า
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งหนูขอ
ก็ เอาแค่รางวัลที่สองก็ได้ เออถึงไหน
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ค่ะเอาใหม่
ขอท่านจงมีสุขนะ ในทุกทุกวัน จิตใจ ชื่นบานสุขสำราญมั่งมีเงินทอง ให้ผู้เกษียณทุกท่าน นั้นถูกรางวัลที่สอง คุณพระคุ้มครองละนอ ตามคันลองที่สุขใจ ดวงจันทร์วันเพ็ญ ลอยเด่นนภา ส่องแสงลงมาชื่นอุราเปิดตาหน้าชม จักรจันทร์เลไล ต้องภัยเสียงระงม หนาวรักหนาวลมละนอจะจึงเราสมสมใจ ดวงจันทร์วันเพ็ญ เด่นนภาส่องแสงลงมาชื่นอุราเปิดตาหน้าชมเฮ้เฮ้จักรจันทร์เลไลต้องภัยเสียงระงม หนาวรักหนาวลมละนอจึงเราสมสมใจ
ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราหน่อยครับ ขอบคุณครับ